สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะร้อยเรื่องเล่าของเราจะมาเล่าประวัติวันไหว้พระจันทร์กันค่ะ ถ้าพูดถึงวันไหว้พระจันทร์นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ก็น่าจะได้ยินกันมาบ้างนะคะ แต่ประวัติความเป็นมาลึกๆนะคะ เป็นอย่างไร น้อยคนค่ะที่น่าจะรู้นะคะ วันนี้ค่ะร้อยเรื่องเล่าของเรานะคะ จะมาเล่าถึงประวัติวันไหว้พระจันทร์ให้ฟังกันค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ วันไหว้พระจันทร์นะคะ เป็นเทศกาลตามวัฒนธรรมจีนค่ะ ที่มีขึ้นนะคะในกลางฤดูใบไม้ร่วง เพื่อเฉลิมฉลองนะคะ การเก็บเกี่ยว จะมีขึ้นค่ะ ในคืนวันเพ็ญเดือน 8 ตามปฏิทินจันทรคติค่ะ ในเทศกาลไหว้พระจันทร์นี้นะคะ ชาวจีนจะเฉลิมฉลองด้วยการไหว้ดวงจันทร์ในเวลากลางคืนค่ะ ในบางประเทศนะคะ เช่น ฮ่องกงค่ะ ไต้หวัน สิงคโปร์ หรือเวียดนามนะคะ จะจัดเป็นประเพณีใหญ่ค่ะ มีการเฉลิมฉลองด้วยโคมไฟสีแดง เป็นสีสันยามค่ำคืนนะคะ หรือบางแห่งอาจมีการเชิดมังกรด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะ จะมีชื่อเรียกต่างกันออกไปค่ะ ตามแต่ละท้องถิ่น ประวัติวันไหว้พระจันทร์นะคะ ขนมไหว้พระจันทร์ที่มีสันฐานกลมนะคะ คล้ายกับขนมเค้กค่ะ ทำจากแป้ง มีไส้ต่างๆเป็นธัญพืชนะคะ ใช้เส้นไหว้และรับประทานกันจนเป็นเอกลักษณ์สำหรับเทศกาลนี้ค่ะ เทศกาลไหว้พระจันทร์ของทุกปี วันที่ 15 ค่ะ เดือน 8 ตามปฏิทินจันทรคติของจีนค่ะ ทุกๆครัวเรือนนะคะ จะซื้อขนมไหว้พระจันทร์มาไหว้พระจันทร์ค่ะ พร้อมกับการชมพระจันทร์จนกลายเป็นประเพณีของจีนตลอดมา สำหรับประเพณีรับประทานขนมไหว้พระจันทร์ในวันไหว้พระจันทร์นั้นนะคะ เกิดขึ้นเมื่อสมัยมองโกค่ะ เข้ามาปกครองแผ่นดินจีน เมื่อชาวมองโกกดขี่ข่มเหงและทำร้ายชาวจีนอย่างโหดเหี้ยม และเพื่อควบคุมดูแลชาวจีนอย่างใกล้ชิดนะคะ ชาวมองโกจึงส่งทหารของตนไปประจำอยู่ในบ้านของชาวจีนครอบครัวละ1คนค่ะ เป็นอันว่านะคะ ชาวจีนทุกๆครัวเรือนต่างต้องเลี้ยงดูทหารมองโก1คน ทหารมองโกเหล่านี้นะคะ ยังก่อกรรมทำชั่วไปหมด ทำให้ชาวจีนนะคะ ขุ่นเคืองใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ต่อมาท่านหลิวปัวเหวินนะคะ คิดได้วิธีหนึ่งก็คือ ให้นำกระดาษเขียนข้อความ แล้วสอดไส้ไว้ในขนมค่ะ เรียกร้องให้ชาวจีนทุกคนนะคะ ลงมือสังหารทหารมองโกค่ะ ที่ประจำอยู่ในบ้านของตน อย่างพร้อมเพรียงกันในวันเพ็ญเดือน 8 ค่ะ ทั้งนี้นะคะ เพื่อให้ชาวจีนที่ไปซื้อขนมมารับประทานกัน ต่างได้อ่านข้อความดังกล่าวค่ะ และช่วยกันกระจายข่าวนี้ออกไป เพื่อก่อการปฏิวัตินะคะ โดยพร้อมเพรียงกันณวันเพ็ญเดือน 8 ค่ะ ทำให้สามารถโค่นล้มอำนาจการปกครองของมองโกในที่สุดค่ะ เพื่อเป็นการฉลองนะคะ และรำลึกการกอบกู้แผ่นดินที่ประสบความสำเร็จ ประเพณีรับประทานขนมไหว้พระจันทร์ในวันเทศกาลดังกล่าวนะคะ จึงมีการสืบทอดต่อกันมาค่ะ จนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าแห่งหนใดนะคะ ที่มีชาวจีนเดินทางไป ก็จะพาประเพณีรับประทานขนมไหว้พระจันทร์ไปด้วยค่ะ สำหรับขนมไหว้พระจันทร์ที่แพร่หลายในไทยนั้นนะคะ เป็นแบบของกวางตุ้งค่ะ โดยส่วนใหญ่หลายปีที่ผ่านมานะคะ ขนมไหว้พระจันทร์ที่ผลิตในไทย ไม่ว่าด้านคุณภาพ รสชาติ และการบรรจุนะคะ ล้วนมีระดับที่สูงขึ้นค่ะ ขนมไหว้พระจันทร์นะคะ ขนมไหว้พระจันทร์ในปัจจุบันนะคะ ได้มีการดัดแปลงทั้งรสชาติ และก็รูปร่างหน้าตาค่ะ ให้ดูทันสมัยหลากหลายไส้มากขึ้นค่ะ แต่ก่อนนะคะ เราจะทราบว่าไส้ต่างๆ ที่เป็นที่นิยมมากที่สุดมีอะไรบ้างนะคะ เรามารู้กันสักนิดนะคะว่าขนมไหว้พระจันทร์ทำไมต้องเป็นทรงกลมค่ะ คำตอบก็คือ เพราะขนมไหว้พระจันทร์นะคะ เป็นขนมที่เราใช้ไหว้พระจันทร์ค่ะ จึงต้องทำออกมาในลักษณะทรงกลมคล้ายกับดวงจันทร์นั่นเองค่ะ ส่วนตัวขนมนะคะจะทำจากแป้งและไส้ใส่เอาไว้ค่ะ ภายในนะคะ เจ้าไส้ที่ว่านี่แหละที่เป็นจุดเด่นค่ะ ที่ทำให้ขนมไหว้พระจันทร์นะคะ มีจุดเด่นต่างกันออกไป ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ หากเป็นแบบต้นตำรับจะเป็นธัญพืชต่างๆค่ะ เช่นทุเรียนนะคะ เมล็ดบัว แมคคาเดเมียค่ะ หรือพุทราจีนนะคะ ขนมไหว้พระจันทร์นะคะ มีไส้อะไรบ้าง ขนมทรงกลมค่ะ สามารถใส่ไส้ได้หลากหลายนะคะ แต่ขนมแบบดั้งเดิมจะนิยมใช้เป็นไส้ธัญพืชค่ะ และเนื้อของผลไม้กวนหลากรสนะคะ มักใช้เป็นผลไม้ที่เก็บไว้ได้นาน ผ่านการแปรรูปแล้วค่ะ เช่นนะคะ ทุเรียนกวน เมล็ดบัว ถั่วกวนต่างๆ ส่วนในปัจจุบันนะคะ มีการดัดแปลงไส้ต่างๆ ให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยการเพิ่มเนื้อสัตว์ต่างๆเข้าไปนะคะ เช่น ขนมไหว้พระจันทร์ไส้หมูแฮม ไส้ไข่เค็ม ไส้หมูแดง และหมูหยองค่ะ แต่ในปัจจุบันนะคะ ก็ได้มีการดัดแปลงทำให้ทันสมัย และรับประทานง่ายขึ้นค่ะ ด้วยการทำไส้ที่หลากหลายนะคะ เช่นชาเขียว อัลมอนด์ ช็อกโกแลตนะคะ ครีมคัสตาร์ด หรือบางแห่งนะคะ ก็จะทำออกมาค่ะ คล้ายๆกับขนมโมจิ มีสีสันนะคะ และก็รูปทรงน่ารับประทานมากขึ้นนั่นเองค่ะ พิธีไหว้พระจันทร์จะไหว้กลางแจ้งค่ะ หลังพระอาทิตย์ตกดิน หรือเริ่มตอนหัวค่ำนะคะ เมื่อเห็นพระจันทร์ก็สามารถไหว้ได้เลยค่ะ การตั้งโต๊ะนะคะ จะจัดให้เรียบร้อยก่อนพระจันทร์ลอยสูงเกินขอบฟ้า และเก็บก่อนที่พระจันทร์เลยหัวไปค่ะ หรือเมื่อเทียนดอกใหญ่ดับลงนะคะ สถานที่ไหว้พระจันทร์อาจเป็นลานบ้านหรือดาดฟ้าก็ได้ค่ะ เครื่องบวงสรวงที่ใช้ไหว้นะคะ ของเจค่ะ เหมือนไหว้เจ้าแม่กวนอิม ซึ่งไหว้พระจันทร์เพื่อให้มีคู่ คนจีนนะคะจะถวายอาหารเป็นเลขคู่ค่ะ แต่บางคนอาจถวายอย่างละ5ก็ได้ ของไหว้นะคะควรเป็นของแห้ง เพราะการไหว้พระจันทร์จะทำพิธีในตอนกลางคืนค่ะ หากไหว้ด้วยของสดอาจจะเน่าเสียได้ง่ายนะคะ ของไหว้นะคะประกอบไปด้วย น้ำชาหรือใบชานะคะ4ถ้วย อาหารเจ4อย่างค่ะ เช่นวุ้นเส้น ดอกไม้จีน เห็ดหูหนู เห็ดหอม ฟองเต้าหู้นะคะ ขนมหวาน4อย่างค่ะ เช่นนะคะ ขนมไหว้พระจันทร์ ขนมเปี๊ยะ สาคูแดง4ถ้วยค่ะ ขนมโกสีขาว ผลไม้4อย่างนะคะ ควรเป็นผลไม้ที่เป็นมงคลค่ะ เช่นทับทิมนะคะ ที่มีเมล็ดมากมาย ก็หมายถึงนะคะ การมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองค่ะ แอปเปิลค่ะ หมายถึงความสงบสุขสันติ ส้มโอ หัวเผือกนะคะ แล้วก็องุ่นค่ะ หมายถึงมีแต่ความเพิ่มพูนค่ะ ส้มค่ะ หมายถึงเป็นสิ่งมหามงคล สาลี่นะคะ หมายถึงมีแต่เรื่องดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ดอกไม้สด1คู่นะคะ ธูป3ดอกหรือ5ดอก เทียน1คู่ค่ะ และกระถางธูปค่ะ ของใช้ส่วนตัวของผู้หญิงนะคะ เช่น ชุดเครื่องแป้ง เครื่องสำอาง เครื่องประดับ เครื่องแต่งกายของผู้หญิง โคมไฟค่ะ เพื่อให้มีชีวิตที่สว่างไสว อ้อย1คู่ค่ะ สำหรับทำเป็นซุ้มนะคะ กระดาษไหว้พระจันทร์ กระดาษเงิน กระดาษทอง เช่น คอซีนะคะ กอจี เหนี่ยเก้ง ป่อยเซียนตี้เอียค่ะ คือนะคะ กระดาษเงิน กระดาษทอง เนี้ยเผาค่ะ คือชุดเจ้าแม่พระจันทร์ค่ะ ตั้งโต๊ะไหว้พระจันทร์นะคะ ตั้งโต๊ะไหว้พระจันทร์ จากนั้นนะคะ นำของทั้งหมดค่ะ มาจัดวาง เริ่มจากการตั้งโต๊ะนะคะ มีซุ้มประตูค่ะ ที่ทำจากต้นอ้อย ผูกโคมไฟไว้กับต้นอ้อยค่ะ วางกระถางธูปเทียนนะคะ ไว้ด้านหน้าสุด ดอกไม้ค่ะ วางไว้สองข้าง ผลไม้จัดตามความสวยงามนะคะ ส่วนขนมไหว้พระจันทร์ที่จัดเรียงเป็นชั้น วางขนมโก๋แล้วก็ขนมหวานต่างๆค่ะ รอบโต๊ะนะคะ วางประดับประดาด้วยกระดาษลวดลายค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ การจัดตั้งโต๊ะนั้นนะคะ ไม่ตายตัวเสมอไปค่ะ แล้วแต่ใครมีวิธีที่ต่างกันไปนะคะ เน้นความสวยงามเป็นหลักค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ไหว้อธิษฐานขอพรต่อพระจันทร์นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับประวัติวันไหว้พระจันทร์ค่ะ ถ้าชอบนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ